เลี่ยงไปลูก
ตีตี ตี
ยุง
ตีตี เอาตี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  อ่ะพี่เอ๋มาทำไม
มันมาส่งของ
แถวเนี้ยเหรอ
เออส่งปก
ส่งปกแล้ว
ปกเสื้อ
ก็เลยแวะมาเนี่ยเหรอ
เออ มันส่งมาทุกวันหนึ่งช้อน วันนั้นมันก็มา เราไม่อยู่
ว่าไงวะ
เบื่อหมูไม่กินเลือด
วันอาทิตย์มันก็มาไอ้วันเสาร์มันก็มา
หมูไม่กินเลย ตั้งแต่พูด อืมก็แต่ว่า
เออ
บอกเอาหมูไหมพอเบื่อหมู
กี่ อันนั้นน่ะ
เผ็ดอะไรวะ
กี่
ท้อง
อะไรอีก
เบื่อหมู
กี้แล้วนะ
เมื่อเช้ากูจะไปซื้อกระดูกหมูที่โป๊ะว่าจะตักใส่บาตร มึงนี่
หัว
กูทำทำไมไม่ใช่กูนึกแล้วจะใส่บาตรพรุ่งนี้วันพระไง
หัว
เอาไป
ไม่ใช่
เขา
เชฟโป๊มันเหลือห้าหกเหลือห้าหกหัวเขาไม่พอ
คนดีๆลูก
เขาไม่ได้
นึกดูแล้ว ไปซื้อกระดูกหมูด้วยอะไรด้วย
โอ้ยไปฉี่
อืม
หอม
อืม
คิดยาว ยาวมาก
เอาใส่น้ำ ใส่น้ำแค่ไหน
เฮ้ยจะเล่นทำไมล่ะ
มัน
กี่ใบอ่ะ
สาม
เบาเบาเบาคนเบาเบา
หกแล้ว
ผมว่าหกด้านข้างลูก
ของกันเดิม โอ้ยเย็น ดิน
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวรอ พอแล้ว
ได้